สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งแบรนด์ยอดนิยมและเป็นรุ่นตามหากันอีกด้วยค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหารถ TOYOTA AVANZA ไปใช้งานในครอบครัว วันนี้มีเข้ามาแล้วค่ะ ใครที่กำลังตามหาบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดคลิปนี้เดี๋ยวปุ่นจะพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง TOYOTA AVANZA สำหรับตัวรถคันนี้ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส รถปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ ตัวรถได้เป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงานสภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆค่ะ ที่สำคัญวันนี้มาในงบราคาพิเศษอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at official s i c a r เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวไปใช้งาน ต้องห้ามพลาดสำหรับตัวคลิปนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวบุญจะพาพี่ๆมาชมด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาก็ได้เป็นตัวสีดำสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์โลโก้ของตัว Toyota กรอบโคมไฟของคันนี้ได้เป็นกรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวกันอีกด้วย ด้านล่างตรงกันชนนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีดำสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้คู่หน้าเดิมจากโรงงานอีกด้วยค่ะและเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านข้างของตัวรถคันนี้กันต่อสำหรับตัวด้านข้างของเขานะคะ ได้เป็นตัวสีดำสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของการขูดหรือว่าการขีดมา ตัวล้อแม็กคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กของตัว Toyota ค่ะ ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า ขอบ สิบห้า นั่นเองสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือว่าทำความสะอาดใดๆค่ะ สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งนี้เขาก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสะสีการพ่นซีลการพ่นซอก ตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้ค่ะ เขาได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่อย่างแน่นอน ภายในตัวรถของเขาก็จะได้เป็นตัวสีดำคอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการขูดขีดของรอยเล็บสัตว์ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะและสำหรับตัวจอ Android ของเขานะคะ ได้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ทัชสกรีนได้อย่างง่ายเลยค่ะ ตัวแอร์ของคันนี้ได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายมากๆ และสำหรับตัวเกียร์ของเขาได้เป็นตัวเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อย พี่ผู้หญิงก็สามารถขับง่ายขับขี่สะดวกค่ะ ตัวเบาะของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกทั้งหมด สาม แถวตอนเลย ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ดูแลรักษาค่อนข้างที่จะง่ายอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถของเขานะคะ ได้เป็นตัวสีดำสนิทค่ะ สีสวยเรียบเนียนเสมอด้านบนมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ ซึ่งตัวรถคันนี้เขาก็มีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกไล่ฝ้าของเขาก็มีมาให้เดิมจากโรงงาน กระจกทุกบานเป็นของโรงงาน Toyota ตรงรุ่นมาค่ะ ตัวไฟท้ายของเขานะคะ ได้เป็นไฟท้ายสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว และด้านล่างตรงกันชนนี้เขาได้ติดตั้งเป็นตัวสเกิร์ตมาให้ มาพร้อมกับตัวชุดเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ถึงสองตำแหน่งกันอีกด้วย และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายของคันนี้ค่ะ สำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายของตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไขมา ซึ่งสำหรับตัวเพดานตัวรถคันนี้เขาได้เป็นเพดานสภาพดีไม่มีคราบรอยน้ำรั่วไม่มีคราบยัน และสำหรับตัวแอร์ของคันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ ได้เป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดสองแถวตอนเลย บอกได้เลยนะคะว่านั่งรถคันนี้สบายกันอย่างแน่นอนทั่วทั้งคันค่ะสำหรับตัวเบาะของเขาได้เป็นตัวเบาะผ้าทั้งหมดสามแถวตอนเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดสำหรับตัวคันนี้เขาได้เป็นตัวเบาะแถวตอนที่สามที่พับเดินหน้าไปทำให้เรามีที่เก็บสัมภาระเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับกันต่อ สำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นเดียวกัน ด้ามจับเปิดประตูของเขาก็จะได้เป็นสีโครเมียมค่ะทำให้ดูตัดกับตัวสีรถ และสำหรับตัวนี้นะคะ เขาได้เป็นสติกเกอร์ลมยางเดิมมาจากโรงงานไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวด้านบนนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่เดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยทำมาใหม่ค่ะ สำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างประตูได้เป็นหัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ร้านของเรารับประกันรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวค่ะสำหรับตัวแผงด้านข้างประตูคันนี้เขาก็มีเป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้สำหรับตัวกระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วย และสำหรับตัวพวงมาลัยของคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ ได้เป็นตัวพวงมาลัยที่มีเป็นระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้อีกด้วยสำหรับตัวพวงมาลัย และสำหรับตัวเบาะของเขาได้เป็นตัวเบาะผ้าสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันเลยค่ะ และเดี๋ยวมันจะพาพี่ๆมาชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อนะคะ ว่าสภาพจะสวยน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะตัวห้องเครื่องของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด
สำหรับ
หนึ่งจุดห้า ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เครื่องยนต์เขาก็จะได้เป็นตัว วี วี ที ไอ อีกด้วย ห้องเครื่องสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซีลโซ่ด้านข้างต่างๆ ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้าง คานด้านหน้าของตัวรถคันนี้สติกเกอร์เดิมๆมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะ รอยดอทรอยเม็ดอาร์คต่างๆ บอกได้เลยว่าอยู่เดิมคมกริบสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างฝั่งคนขับนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวแผ่นเพจ ซึ่งได้เป็นตัวหัวหมุดเพจเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้าย สติกเกอร์มอกก็ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับสำหรับตัวฝากระโปรงด้านหน้าก็ได้เป็นหัวน็อตเดิมๆอีกเช่นเดียวกันค่ะ รถคันนี้นะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆสภาพสวยๆพร้อมใช้งานสำหรับตัวแผ่นกันความร้อนก็มีร่องรอยของการใช้งานตามอายุรถนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ วันนี้ปุณจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่สนใจต้องรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้าค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ